ไอ้เวทเจ้าเฮ็ดหยังเลยดิ
ไอ้อาแดด
อาบแดด
แมน
อ้าวนี่
เอียง
ขัน
เอ้ย
พ่อพ่อพ่อ
ไล่ไปชา
เมื่อคืนพ่อร้อนไหม
ร้อนแล้วเนาะ
มีหน้าล่ะ หนูได้ยินเสียงเตียงพ่อดังอีกแอกอีกแอกพ่อพลิกตัวบ่อยใช่ไหมพ่อ พ่อร้อนใช่ไหม
เอ้ย
เอ๊ะเวทเราไปใส่ปะเท่าห้านี่แต่สาวๆแล้วบ่ทันได้เห็นไหม โอ้สิใส่เบียกใส่งานบ่เห็นเลย ไปทางใดอีก วิทย์ วิทย์
มันเอิ่นอีหยังก็ดอกกระเดียเถอะเด้โอ้ยอีหยังอีหยังก็มีแต่กูเว้ย กูละเงิดคัก
วิทย์ บักวิทย์ วิทย์ บักวิทย์
ครับ
ห้วย เอิ้นบ่ได้ยินบ่บักเว้นมึง
เย้
วิทย์
ไม่เอา
จะเบิ่งอีหยังเดี๋ยวนี้
เบิ่งพวกเขาเขาสิไปเที่ยวเชียงหมอกเชียงใหม่เขาสิไปพูดตะบุงตะเบิกซั่นดอกอิจฉาเขาเด้ซั่นดอก
เออเป็นหยัง อิจฉาเขา
แม่นได้แต่เบิ่งล่ะยังว่านี่ยังว่า
เอ อเฮาก็อดเอาเดี๋ยวโอกาสเฮาก็มาเองล่ะ
สิได้ไปบ่
เบิ่งเขาคือเก่า
เย้ เบิ่งเขา หญิง
อีหยังเดี๋ยวนี้
มันนี่จักบาทดู มันนี่จักบาทดูถามเนี่ย
เอานี่
ไม่ยังอะ
เอาเหรียญบาทเด้ จะว่าจังไดเมื่อกี้
ว่ามันนี่จักบาทดู
เออก็นี่เด้
ก็เลี้ยวเหรียญบาทมาให้
แม่น
ไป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 เลยไกลๆไปไปไป
<laughs>
โอ้ยเบิดคำสิบอกคัก
อย่าฟ้าวกินห้วย
เป็นหยัง
ของพระไหม
ติ
เท่าห้านี่
เฮ้ย
พ่อพ่อ
เป็นไงล่ะ
เย็นนี้หนูกับน้องจะไปลอยกระทงนะ
จะไปลอยกระทง
ใช่ แต่ขอแม่ให้หน่อย
ทำไมอ่ะ
หนูกลัวแม่ด่า พ่อขอแม่ให้หน่อย
โอ้ยภาษาแม่มึง พอคำเดียวเท่านั้นละไปพอสิพาไป ยิง
มึงหยุดเลยทั้งพ่อทั้งลูกอะ
เฮ้ย
อ้าวพ่อ
โอ้ยหญ้าก็จะแม่นขึ้นได้ขึ้นดีเนาะ
จมยังเด้อนี่
จมฮอดหญ้าสันดอกมันขึ้นได้ขึ้นดีสันดอก
ธรรมดาละฝนมันตกเนาะมันก็ขึ้นแหละ
โอ้โหอยู่ว่าฝนตกแล้วหญ้ามันขึ้นเนี่ย บัดแนวจังนึงอะนะ ไอ้ขึ้นมันบ่ขึ้นคือหญ้านี่แหม
อีหยังล่ะ
อันนั้นละ
อีหยังกันนั่น
คือเดาอันนั้นละ เฮ้ย
เฮ้ย หมดคำสิเว้าคัก
ไอ้วิทย์
เอิ้นหาชิแตงเลยนี่
ว้ายถีบจักบาทซะบ่
เฮ้ย
ไอ้วิทย์
เอิ้นหาชิแตกยังเลยค้อนข้อหัวจักบาทจะได้ล่ะ
ห้วย
พ่อพ่อ
อะไรเชียร์
เย็นนี้หนูจะไปลอยกระทงกลับบ้านดึกหน่อยนะ
ไปกับใครลูก
ไปกับเพื่อนพ่อ
อ๋อประมาณ2-3 ทุ่มใช่ลูก
ตี 2พ่อ
เฮ้ย
ข้าวสิวเอา อ้าย
เมีย
จะมาแต่ไสเดี๋ยวนี้
มาจะไปเติมน้ำมันรถห่วย
อ๋อเติมน้ำมันรถจังไดคือได้เข็น
ผู้ที่อ้ายให้เขาเติมใส่ขวดเพราะว่าอ้ายประหยัดน้ำมันอาจจะมาเทอยู่เฮือนเอานะหาได้ย่อมเข็น
มึงเลยเข็นมานะ
แม่น
โอ้ยจะแม่นมึงโง่หรือมึงฉลาด หามึงเอ้ย
อ้าวเชียร์
จ๋าพ่อ
เพิ่งมาจากลอยกระทงเลยเนี่ย
ใช่พ่อ
ใส่ว่าจะกลับ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
ก็2นะพ่อ
สองอะไรอ่ะ
2 โมงเช้า
เฮ้ย เบิดคำสิเว้าครับ